สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราจะพาทำผัดวุ้นเส้นใส่ผักค่ะ นี่ค่ะหน้าตาสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาแจกสูตรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ เติมน้ำมันพืช เราจะคั่วไข่ไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้ไข่เนี่ยสีสวยนะคะ นี่ค่ะ ตีๆให้แตกค่ะ พอสุกแล้วเราตักใส่จานไว้ก่อนนะคะ พอตักไข่ใส่จานเราก็จะลนหมูนะคะ เราจะลนหมูไว้ก่อนเช่นเดียวกันค่ะ พอหมูสุกแล้วก็จะตักใส่จานไว้กับไข่ก่อนนะคะ พอเราตักหมูใส่จานไว้เสร็จเรียบร้อย ที่นี่เราก็จะมาผัดผักกับวุ้นเส้นค่ะ อันดับแรกเราก็เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ให้เหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุง ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วหวาน ใส่ให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ นี่นะคะ เครื่องเข้ากันดี ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เราจะผัดวุ้นเส้นก่อนนะคะ ก็คือจะให้สีวุ้นเส้นสวยค่ะ นี่ค่ะ พอผัดวุ้นเส้นให้เข้ากับเครื่องดีแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ อันดับแรกก็ใส่กะหล่ำปลีนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สีวุ้นเส้นจะสวยค่ะ นี่ค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะใส่ผักอีกค่ะ ก็คือใส่แครอทลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูกับไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป นี่ค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรบ้านใครทำแบบนี้มั้งคะ สามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะ อันดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นของเรา ถ้าใครมีสูตรอื่นๆแนะนำสามารถมาคอมเมนต์ให้ความรู้หรือแชร์ความรู้กันได้นะคะ ว่าใส่ผักอะไรเพิ่มอีกเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ